อ้าวเปิดตัวก่อนใครครับกับเจ้า Shimano นะครับ Stradic เอฟ เอ็ม นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ดีไซน์โคตรสปอร์ตโคตรหล่อครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นรอกตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย Shimano นะครับเจ้า Stradic เอฟ เอ็ม นะครับหรือ Stradic All New ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดีไซน์ spool โฉบเฉี่ยวมากครับ สวยมากนะครับ อารมณ์เหมือนถือรอกตัวเป็นหมื่นมาเลยนะครับดีไซน์จะเป็นสี เงินนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับแขนเกลียวสีเงินนะครับชุดแต่งก็จะออกแบบเรียบหรูดูแพงนะครับเรียบหรูดูแพงตามสไตล์ Stradic นะครับ อ่า ตัวนี้นี่สายตกกระพงนะครับสายตกช่อนนี่ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นรอกยอดฮิตตลอดกาลนะครับคือเป็นตัวสร้างชื่อของ Shimano เลยนะครับกับเจ้า Shimano Stradic นะครับนี่ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับออเดอร์ไปขนาดละ ยี่สิบ ตัวแล้วดูที่ได้มาครับขนาดละ สอง ตัวโอ้แม่เจ้าฉะนั้นใครที่ตามหาอยู่นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าต้องรีบจัดด่วนๆนะครับรีบจัดด่วนๆนะครับ ก็มีเข้ามานะครับเบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี นะครับเอาใจสายเหยื่อปลอมครับสายช่อนสายกระพงนะครับมีเข้ามาแค่สองตัว นะครับหมดนี่เข้าอีกทีเดือนสิบเอ็ดนะครับเซลแจ้งมานะครับอ่าใครที่ตัดสินใจนะครับช้าหมดอดนะครับเบอร์ สองพันห้าร้อย ราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเบอร์ C สามพัน ครับ นะเอาใจสาย cast เหยื่อชายฝั่งตีเหยื่อปลอมขนาดใหญ่นะครับหรือว่าเป็นพวกแข่งสวายนะครับตัวนี้นี่ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนครับดีไซน์สวยน้ำหนักเบาเบรกโหดนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นี่เบรกล่อไปเก้ากิโลนะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับเบอร์ C สามพัน มีเข้ามาสองรอบนะครับรอบธรรมดากับรอบ เอช จี นะครับใครที่เป็นสายปั่นบัตรเบสนะครับชอบความเร็วอาจจะซื้อรอบ เอช จี นะครับส่วนใครที่เป็นสาย cast เหยื่อชายฝั่งนะครับตีมีนาวเป็นหลักนะครับตีเหยื่อยางเป็นหลักตีพวก pencil จมนะครับผมแนะนำรอบช้านะครับจะตอบโจทย์การใช้งาน นะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับก็มีเข้ามาทั้งหมดหกตัวไม่อยากจะพูดดังเลยนะครับมันมีเข้ามาทั้งหมดแค่เบอร์ละสองตัวนะครับสั่งไปเบอร์ละยี่สิบฉะนั้นใครช้าหมดอดนะครับผม รีบทักแจ้งแอดมินด่วนๆนะครับเบอร์ สองพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับเบอร์ สามพัน ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอย่าลืมพิมพ์แจ้งให้เรียบร้อยนะครับ